รวมอัปเดตกิจกรรมสำหรับในตอนที่โนเอลแสงกำลังที่จะเข้ามานั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะบอกในสิ่งที่เราจะต้องรู้ด้วยนั่นเองนะ อันดับแรกให้เข้าใจก่อนนะครับว่าโนเอลจะเข้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ อันดับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของกิจเลยกันแล้วกันนะครับ กิจกรรมทั้งหมดมีอยู่ หก อันเนาะ เดี๋ยวเราจะชี้เป็นไฮไลท์และกันนะครับผม กิจกรรมที่หนึ่งของราชาฮงนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าเราจะได้ของเนาะ แล้วก็ได้พวกปลุกเสก อันดับต่อมาคืออันที่สองล่าค่าหัวอันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ เพราะว่าเราจะได้ในส่วนของอุปกรณ์เอาไว้ยกระดับนั่นเองนะฮะ อันนี้ไฮไลท์คือกิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมที่สาม ล็อกอินเจ็ดวัน อันนี้เฉยๆไม่มีอะไรมากครับ และอันที่สี่ อันนี้เรียกว่าไฮไลท์ก็คือสองกับสี่ที่เป็นไฮไลท์ สี่เนี่ยเราจะได้ในส่วนของชิ้นส่วนเอาไว้ในการอัปเกรด อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ามันคืออะไรเนาะ ในส่วนของตรงนี้เวลาที่เราจะ อ่าเรียกว่าเปลี่ยนสถานะนะครับ ซึ่งมันจะมีอันหลังสุดอันเนี้ยสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะสามารถล็อกได้อยู่สองอัน ดังนั้นกิจกรรมที่สี่คือไฮไลท์นะครับ โอเค อ่า ต่อเลยครับ กิจกรรมที่ห้ากับหกนั่นเองนะฮะ กิจกรรมห้าก็คือไฮไลท์เหมือนกันครับ เช่นอย่างบางคนเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เคยเล่นมาก่อนแล้วเนี่ย มันจะมีในส่วนของตัวละครทั้งแอสตาแล้วก็ในส่วนของมิโมซานั่นเองนะ เขียวจะถามว่าเอามาได้เล่นไหมคงไม่ได้เล่น เราไม่ได้สนใจตรงนั้น แต่สิ่งที่เราสนเนี่ยคือเราจะได้ตั๋วประมาณสักสิบห้าตั๋ว เรียกว่าเป็นของฟรีก็แล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างเนาะ ดังนั้นหมายความว่าเราจะมาทวนกันอีกหนึ่งทีเนาะ ไฮไลท์หลักๆในรอบนี้กิจกรรมมีสอง สี่ และห้า อันนี้คือไฮไลท์หลักนั่นเองนะ อันดับต่อมาที่เราจะต้องรู้เนี่ยโนเอลมันมา มันไม่ได้มาเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาแค่เวลหนึ่งร้อย ดังนั้นปาร์ตี้ที่เราจะเล่นหลังจากนี้ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอนะครับยูโน่คู่มิโมซาแล้วก็ในส่วนของโนเอลอีกตัวหนึ่งแล้วแต่อาจจะเป็นโซล่าก็ได้ อาจจะเป็นเอ่ออะไรอะชาลอตก็ได้เหมือนกัน สามตัวเลย แล้วเอาในส่วนของอาเจสิงโตออกเอาโนเอลเข้ามาแทน แต่ว่าตี้แบบนี้ก็อาจจะแพ้ตี้แดงเหมือนกัน อ่า เป็นประมาณนั้นแล้วกันเนาะ อันนี้ถือว่ามาอัปเดตกิจกรรมนะครับ โดยรวมทั้งหมด โดยตัวเกมตรงนี้ยังไม่บอกนะฮะ ในส่วนของซีซั่นที่เก้า แล้วเดี๋ยวจะมีตู้ซีซั่นน่าจะมากลางเดือน โดยเฉลี่ยประมาณนั้นแล้วกันนะ โอเค ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตกันอีกทีหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด